สวัสดีครับ วันนี้ mercular.com หยิบเมาส์เกมมิ่งระดับโปรไร้สายจากแบรนด์ไทยที่น่าสนใจมาก ๆ มาให้ดูกันนะครับ โดยเมาส์ที่เรานำมารีวิวในวันนี้ก็คือ Loga Kirin Pro Wireless นั่นเองครับ เมาส์ตัวนี้ก็มีจุดเด่นตรงที่น้ำหนักเบาสามารถ custom ฝาเมาส์ด้านบนได้แบบตามใจเรา รวมถึงการเชื่อมต่อแบบ Wireless 2.4G นะครับ แบตเตอรี่ใช้ได้นาน เซ็นเซอร์ระดับ High-end ที่มีความแม่นยำสูง มีการปรับปรุงซอฟต์แวร์ให้ดีขึ้นกว่าเดิม และผ่านการทดสอบโดย Pro Player รวมไปถึงสตรีมเมอร์มาแล้วกับราคาที่ 2,490 บาท จัดเต็มเกินราคามากเลยครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง ภาพรวมนะครับตัวเมาส์ก็จะเป็นพลาสติกเนื้อ matte มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สี ก็คือสีขาวและสีดำซึ่งความพิเศษของเมาส์รุ่นนี้อีกอย่างก็คือสามารถเปลี่ยนฝาด้านบนตัวเมาส์ได้เป็นทั้งแบบมีรูและไม่มีรู ซึ่งภายในกล่องเนี่ยจะมีแถมตัวฝาที่ไม่มีรูมาให้ รวมถึงใครที่อยาก custom เป็นสไตล์ตัวเองก็สามารถซื้อสีอื่นๆได้เพิ่มเติมเลยครับ ซึ่งฝาครอบเมาส์แต่ละแบบเนี่ยก็ทำให้น้ำหนักเมาส์ต่างกันนิดหน่อยด้วย โดยถ้าใช้ฝาครอบแบบโปร่งเนี่ยตัวเมาส์ก็จะมีน้ำหนักประมาณ 79 กรัม ส่วนถ้าใช้ฝาครอบแบบทึบเนี่ยน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 81 กรัมครับ ตัวเมาส์ตัวนี้ขนาดกำลังดีครับ ยาว 120 มิลลิเมตรกว้างที่ 60 มิลลิเมตรและก็สูงอยู่ที่ 38 มิลลิเมตรตัวเมาส์ก็ออกแบบให้มีความสมมาตร สามารถใช้ได้ทั้งมือซ้ายและมือขวาครับ ก็จะจับแบบไหนก็ถนัดนะครับ แต่ถ้าใครที่ค่อนข้างมือใหญ่อาจจะรู้สึกว่าเมาส์ตัวนี้เนี่ยเล็กไปนิดนึง โดยบนตัวเมาส์นะครับก็จะมีปุ่มมาให้ทั้งหมด 6 ปุ่ม ก็จะมีคลิกซ้าย คลิกขวา Scroll Mouse ปุ่มปรับ DPI และข้างซ้ายของเมาส์ก็จะมีปุ่ม forward และ backward มาให้อีก 2 ปุ่มนะครับ พวกเราลองใช้งานดูแล้วครับ การคลิกเมาส์ดีเลยทีเดียวครับ กดไม่ยากไม่ต้องใช้แรงเยอะ เมื่อเปิดฝาเมาส์ออกมาจะมีช่องเก็บตัว dongle อยู่ด้านในสามารถพกพาได้ง่ายมากๆครับ ไม่ต้องกลัว dongle หาย ในส่วนของสเปคนะครับ ตัวนี้ใช้เซ็นเซอร์ PixArt 3370 ให้ความแม่นยำที่สูงและไม่มีอาการ delay รวมไปถึงประหยัดพลังงานอีกด้วยครับ ทางฝั่งของ DPI ตัวนี้สามารถปรับได้สูงสุดถึง 19,000 DPI ส่วนตัวสวิตช์ก็ใช้สวิตช์จากแบรนด์ Omron ที่สามารถคลิกได้มากถึง 20 ล้านครั้ง ตัว mouse feet ครับเป็นพลาสติก PTFE ให้ความลื่นเป็นพิเศษด้วยนะครับ และแบตเตอรี่ก็สามารถใช้งานได้ค่อนข้างนานตัวนี้ใช้งานได้ราวๆทั้งหมดอยู่ที่ 85 ชั่วโมงหากใช้งานแบบไม่เปิด RGB ตรงใต้เมาส์เนี่ยก็จะมีปุ่มเปิดปิด สามารถเลือกใช้งานได้ 2 แบบนะครับ โดยการเปิดเมาส์แบบไม่ใช้ไฟ LED หรือใช้ไฟ LED ครับ หรือหากใครที่อยากเชื่อมต่อแบบใช้สายหรือจะชาร์จแบต ตัวนี้ก็เป็นพอร์ต USB-C นะครับ ซึ่งไฟ RGB ของเจ้าตัวนี้จะมีมาให้ทั้งหมด 2 โซน เดี๋ยวเราจะพาไปลองปรับแต่งเมาส์ตัวนี้ทั้งไฟและปุ่มต่างๆในโปรแกรมกันให้ดูครับ เข้ามาที่หน้าแรก สามารถตั้งค่าให้แต่ละโปรไฟล์เลือกได้ว่าอยากให้ปุ่มต่างๆบนเมาส์ว่าใช้งานเป็นฟังก์ชันไหนและ debounce time ที่ปรับในหน้านี้ได้ครับ ถัดมาที่หน้านี้กันเลยกับการเซตค่าต่างๆของเมาส์ ตรงนี้ก็สามารถเลือกเซตค่า DPI ตามที่เราต้องการได้ โดยมีปุ่ม DPI loop ให้กดบนเมาส์นั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่ามีสีถัดจากค่า DPI ที่เราเลือก โดยสีตรงนี้นะครับจะเป็นไฟ RGB ตรง Scroll Wheel นั่นเอง เมื่อเราใช้ DPI ระดับไหนไฟตรง Scroll Wheel เนี่ยจะเป็นสีนั้น ซึ่งสามารถเปลี่ยนสีและเปลี่ยนค่า DPI ได้ในนี้ครับ ส่วนกล่องถัดมาด้านล่างก็จะเป็นเอฟเฟกต์ไฟของ DPI ที่จะอยู่บน Scroll Wheel ของเรานั่นเอง มาที่กล่องทางด้านขวากันบ้างนะครับ ถัดจาก DPI เนี่ยก็จะเป็น Polling Rate และ Lift Off Distance ครับ รวมถึงส่วน Mouse Parameter ที่สามารถปรับค่าอื่นๆได้เพิ่มเติม เช่น Mouse Sensitivity Scrolling Speed และ Double Click Speed ครับ ถัดมาก็คือหน้าของ Macro นั่นเองก็จะสามารถปรับแต่งได้ที่หน้านี้เลย ส่วนหน้าถัดมาก็คือส่วนที่ปรับแต่งไฟ RGB นั่นเอง ซึ่งไฟที่เราปรับแต่งในหน้านี้ก็คือบริเวณที่ด้านล่างของเมาส์นั่นเอง นอกจากจะปรับเอฟเฟกต์แล้วในหน้านี้ก็ปรับเพิ่มได้ว่าเราจะให้ไฟ RGB ติดเมื่อเราขยับเมาส์ไหม และ Auto Sleep Time เมื่อเราไม่ขยับเมาส์นานๆครับ สรุปกันเลยดีกว่าครับกับเจ้าเมาส์ Loga Kirin Pro Wireless ตัวนี้ก็เป็นเมาส์เกมมิ่งระดับโปรที่ราคาน่าสนใจมากๆ แถมยังเป็นแบรนด์ไทยอีกด้วยนะครับ มาพร้อมฟีเจอร์ปรับแต่งได้ค่อนข้างเยอะทั้งในส่วนของฮาร์ดแวร์ที่เปลี่ยนฝาด้านบนได้ และแผ่น mouse feet ที่แถมมาให้เพิ่มเติม และส่วนของซอฟต์แวร์ที่ครอบคลุมการปรับแต่งเมาส์ที่ใช้งานประเภทต่างๆ พวกเราก็คิดว่าเมาส์ตัวนี้ครับนอกจากจะใช้งานเล่นเกมได้ดี ใครที่มองหาเมาส์สำหรับพกพาไปทำงานขนาดกำลังดีครับตัวนี้ตอบโจทย์เช่นกันกับราคาที่ 2,490 บาทเท่านั้นรับรองว่าราคานี้กับแบรนด์ Loga ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ หากใครที่สนใจเมาส์รุ่นนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปดูที่ mercular.com ได้เลย ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ